ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับทุกท่านนะครับที่กำลังรับเบิ่งรับชมคลิปนี้อยู่นะครับมื้อนี้ผมพามาเข้าสวนบักแตงโมนะครับช่วงนี้บักแตงโมกำลังแพงครับต้องปลูกกินเองครับซื้อบ่ได้ดอกครับบ่มีเงินซื้อนำเพิ่นครับครับช่วงนี้มันแพงโพดครับ เป็นล้านพุ่นนะครับซื้อบ่ได้เนาะครับผมเปิดคำสิเว้าเนาะอันนี้ครับเป็นบักแตงโมที่ กำลังปลูกได้ประมาณ โดยประมาณนี่แต่ผมจำบ่ผิดก็อยู่ประมาณสองเดือน เกือบสิสองเดือนนะครับ นี่นะครับ นะครับลูกก็สิประมาณนี้นะครับออกหน่วยออกหยังแล้วนะครับ นะครับผมแตงโมแพงครับช่วงนี้ครับต้องปลูกกินเองครับ โชคดีที่ปลูกกินเองนะครับเนาะ สองเดือนได้แล้วนี่ครับผม ในบักในสวนนี้ก็ ว่านเอานะครับ ไถรถเอารถไถมาว่านเอานะครับอันนี้เป็นบักแซงนะครับพี่น้อง นี่ครับเป็นบักแซง นี่ครับผม บักแซงก็สิมี เกสรเพศผู้เพศแม่คือกันนะครับ นี่ครับผม มันก็สิบ่เป็นหน่วยทุกอันเนาะ นี่ครับบักแตงโมหน่วยหนึ่งครับมันสิมีหน่วยไหนใหญ่บ่ครับเนี่ยครับ ผม พอได้กินอยู่หรอมั้งครับ ย่างไปเลยครับ อันนี้เป็นกล้วยที่ปลูก ช่วงประมาณต้นปีที่แล้วนะครับ เดือนมกรานะครับที่ปลูกเพิ่มขึ้นแถวนี้นะครับ ครับผม กล้วยนี่สิออกทุก ทุกเครือนะครับนี่ครับสังเกตเบิ่ง สิออกเรื่อยๆนะครับ หลายต้นนะครับโอ้แตงโม สองหน่วยครับอู้งามเลยครับนี่สามหน่วยเลยครับพร้อมกัน คู่หนึ่งนะครับแตงโม ซื้อกินไม่ได้ต้องปลูกกินเองนะครับลูกเราเป็นล้านนะครับแตงโมนะครับ นี่นะครับอู้หน่วยนี่ใหญ่แล้วครับนี่ครับ หน่วยใหญ่สุด นี่ครับหน่วยใหญ่สุด อันนี้ก็ อันนี้ บ้านคนแต่ละแต่ละพื้นที่อาจสิเอิ้นคือบ่คือกันครับบ้านผมนี่เอิ้นแตงกิ่งนะครับภาษาไทยเพิ่นก็สิเอิ้นแตงไทยนะครับ อันนี้คือแตงไทย ครับผม โอ้ครับได้กินอยู่แล้วครับผมเบิ่งทรงแล้ว มีหน่วยใหญ่อยู่ครับครับนี่ครับหน่วยใหญ่ นี่ครับ นี่ครับ เนาะอีกบ่โดนนะครับ สงกรานต์ สงกรานต์นี่ได้กินแท้ๆครับ เนี่ยสิ้นเดือนมีนาเนี่ยครับ หลายหน่วยอยู่ครับเพิ่งหดน้ำไปได้สอง สองมือสามมือนะครับหดน้ำต้องน้ำมาหดนะ หดน้ำหดกล้วยไปพร้อมนะครับ นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ โอ้หลายหน่วยอยู่ตัวเนี่ย บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา หลายหน่วยอยู่หลายหน่วยอยู่ ครับผมได้กินอยู่ดอก ครับ นี่ครับแตงกิ่งนี่ครับแตงกิ่งนะครับ อาจจะเอิ้นบ่คือกันอาจจะเอิ้นแตงไทยแต่ผมเอิ้นแตงกิ่งเนาะนี่ครับผมนี่แตงกิ่ง เห็นเบิ่งครับเนี่ย จะแตงโมนะครับเดี๋ยวไปกินด้วยน้ำเพิ่น โอ้ นี่ครับ เปิดแล้ว ครับผม ประมาณนี้แหละครับ อันนี้บักพร้าวผมจะปลูกไม้นะครับฝั่งนี้ก็เป็นบักพร้าว ครับผม เป็นป่าบักพร้าวฝั่งนี้ก็เฮ็ดเป็นสวนด้วยกันครับ อาจจะปลูกพวก บัก พร้าวปลูกบักม่วงปลูกบักลำไยบักเงาะบักทุเรียนปลูกหยังก็ปลูกครับปลูกทุกอย่างครับเอาง่ายๆครับผม ปลูกได้แต่ปลูกอันนี้ก็สิจกเป็นคลองนะครับผม ครับผมเห็นเป็นท้อง ให้รถเพิ่นมาปรับให้ นะครับผมบรรยากาศในสวนก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ครับผมกล้วยนี่ก็สิออกผมหลายหวีครับปีนี้ครับหลายหลายหลายอยู่ครับ ครับผมนี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้า ได้ยินเสียงนกฮ้องบ่ครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็นสวน พร้าวพร้าวก็ปลูกที่กันจักหน่อยนะครับ โอ้ถือว่าห่างบ่ห่างบ่ได้ครับนี่ครับ โอเคครับ ครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ ก่อนสิไปนะครับเบิ่งกล้วยออกปีใหม่นะครับผม โอ้หุ่นนะครับกล้วยออกปีใหม่งามคักครับ